สบายดีจ้าแม่พี่น้องแม่แล่สบายดีสบายดีพี่น้องฝาลุงเด้อได้ปัะกันเลยแม่เล่กัขาเจ็บพี่น้องแล้วมอนลวกพี่น้องเลยแล้วมอนลวกเพื่อนโอ้ยเนี่ยเด้อพี่น้องเด้อทั้งหลายเด้อพี่น้องทั้งหลายฝาลุงเนี่ยบาดคำเดินสนอมใส่เบิ้งใหม่มาจ้าเบิ้งสนอมใครเครื่องเลยมาสิเงี้ยมีกับเงาเนยพี่น้องลูกค้าบ่มีประเด็มาเลยประเด็ก็ได้ยพักว่าชิโฟพักบล็อพี่น้อง มีแน,เนขขวนเฮ็ดพี่น้องพัลลุปสุขุมทุกคนเด้อจ้าพี่ทีทั้งหลายแม,ม,ม่ไหนปลาลูกม,มัน,น,นมีอาบน้ำแล้วบ่้งเลยอาบน้ำแล้วแม่กันนะมันหนาวหนาวจะแม่แหละสโนอมละฮ้อนมาเด้อปลาลุงเอ้ยมาซื้อเครื่องเครื่องสนว์แน่อุ่นๆชวนสโนอมแม่เด้อจ้าพิน้องดูสุขุมทุกคนพี่ทั้งหลายพี่น้องทั้งหลายกั้งหลายมึงไปทำกันเด้อพี่น้องพี่น้ว์ขายยังแน่ นอนละน้องดินเดี๋ยวแม่เอาเบิรงดูแม่ขออนุญาตเด้อพี่น้องเดี๋ยวไม่ได้ซึ่น้ะม้อนรัวมันหากระแห้งป้าเมื่อคืนนี่พี่น้องเลยมันอันไข่ว่ไม่ง่ายโพงมันแห้งแล้วนี่ยไม่ได้เด็กพกงอันนี้ก็มักไม้ที่เธน้องซื้อมาขายมะเกี๊ยงเชอร์รี่อะโวคาโดมังกรแล้วก็แอ เปาแล้วก็ทับทิมมีมันผาวแล้วก็มะกร้ยมะกร้ยน้ำว่ามะกร้ยธรรมซ่ามะกร้ยด้านเฮามะพริก้กา่เป็นถุงนี่แหละสิน้องนี่พับถั่วถั่วกะไม่ไม้สดๆมักตั่ว หอมฝักซีป้อนให้พี่น้องคิดท้อผักขมผักขมซ้อมประกาศโทษ มะกอกผักคะญอง,ง,งบานมักนาวกรบเบนเลเนาะแม่ลืมกะหล่ำเปีกาดขาวมักแขงมักพริกแดงพริกเขียวอันนี้กะหดเห็ดกดระด้างเด้อพี่น้องพี่น้องก็เห็ตบ่อห็ดอันนี้เห็ดกระด้างเห็ดบดแห้งเนาะแม่เหระบดแห้งเห็ดกระด้าง ทึกน้ำมันกระบาดงามที่ตลอดเลยน,น,น,น้ำาน่าไม่เลอมาทางนี้ก็เป็นนวดมือนวดมือติง่งไก้งามแด้าง,งามมากพี่น้อง <c oughs> เห็นบอ ทูนี่กล่าวมานไทยมาลรมลับสาระน่ลูกนางเบ่งแม่ลูกนางเบ่งแม่เฮ็ดแม่หยัง กักบุ้งตวนะยากินข้าวขอแรง้าม่น้ำกินยาพี่น้องสานอมเฮ็ดเล็บนี่เฮ็ดเล็บนะในพี่น้องเลยแบบอันนั้นยังเกาะแบบอ้อมมานะพี่น้องมือลาแบบว่าแบบว่าแบบเล็กเล้าออกสินะเล็กเล้าออกละคมเมนต์ใซื้ตอตัวนั้นรันได้เฮ็ดเล็บไปเจีนนะเพราะว่า อันเฮ็ดเล็บมาเฮ็ดเธอหนึ่งลากระเจ้าเฮ็ดอ้อมแม่ว่าเหมือนกับผมก็คือแม่แม่หวยไทยสิแหละมีเก้าสิบเก้าปองสิแหละเก้าสิบเก้าตัวเล็กสินะเทาเลือกเอาตัวเล็กเด็กให้มันออกเล็กลาวแล้วทำเมนท์ทื่อกับโบได้เพลงเด็กพี่น้องตัวเล็กหนึ่งกับประมาณซาบะห้าพันกีบเนาะคำว่าเป็นเงินลาวเขาก่ะตัวเล็กกับซาบะจะนองมาชื่อชื่ออื่ก็ได้เป็ดฟีเด็ดพีเลขเพชรฟีกับโบยากร์ได้เนาะพี่น้องเลขเพชรฟีกับเพื่อน เขาเสียเงินเดือนน้องเฮดเฮดพี่ไม่เป็นพี่เออมืแน่หนเด็กขนาดหราอ่อนหรอไม่เนักปวดเซฟปวดโปดะ้าเดงับปูมีอันอันนั้นข้ามันหอยใครจะบอกไปซื้อมีเงินและหางไปเงินแล้ว ซื้อแม่เละขายงัวอยู่พี่น้องไ่งาขายงัวซื้อกินม่มเงิน <laughs> ขายงัวมาลงทุนร้านตอ่อขยายออกหลาย,ยหลายเด็ดเแม่สีขวพักให้กินจุบแซใส่หัวมอหอยใส่กระเทียมเยอะเยอะใส่หมูใเนี่ยนะใส่ส้นหมูบซ่ได้ไหมเวย หีิน,นดานเด็ดจังเดียวเลยพายเด็ดอันนี้ก็พายว้าวผายหน้าขาวใส่ครีมน้ำเสาน้อมเด้อพี่น้องครีมบัวหิมะไข่มกุกนี่แต่กีฟ้าลายขนาดเลยนี่น้ำนี้โอ้หน้าขาวพอใจแห้งกับหน้าตึอองหน้าขาวสิวกันผิวก็วกมีอยู่แต่ผมมีหลายมีน้ำน้อย นาขาวไร้สิวจ้าพี่น้องลูกค้าอับรองมากเงียบเหงาเลยเกินลูกค้าคอยมาที่ตะยอตะละคนตะลโคนจ้าน้องบีมน้องบีมน้องบีมสวัสดีสวัสดีค่ะส,ส,สวัสดีป้าลูกันสวัสดีป้าล น้องบีมกินห่านเด้อเดี๋ยวเดี๋ยวให้ปลาลุงเบิังให้ปลาลุงบังอีกจ้ะดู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 นี่น้องบีมก็คิดด้อคิดด้อปลาลุงส่งผงกระโปงไว้นี่พอต้องปัตตันชุผงกระโปงอันนี้นี่นี่เห็นบ่กอะปลาลุงไงน้องบีมกินห่านปลาลุงเด้อเห็นแล้วว่าน้องบีมเห็นแล้วว่าปลาลุงเห็นน้องบีมแล้วว่าน้องบีมคนโก้เออ น้องบีมคนโกศิโยบ้านท่าดืาๆๆๆ้อแต่แค่นี้นี่น,นี่คนน้อยอยู่ดูวยครับคนเดียวอย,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 ย่นี่เออตาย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 คือต้องตายสบายดีป้าลุงน้องบีมดเด้ออย่าดื้อไอ้ลูกมะให้ปลาลุงเห็นแน่โอ้ยป้าลุงเห็นแน่ลูกก็ได้ น้องบีเดินเด้อพี่น้องน้องบีไปคิดฮอดน้องบีเบิ่งเอาเด้อินนี่นี่ไม่อย่างเลยฮะอะไรที่อย่างกิ๊กี้อยู่ข้างนะเอมาสนอมพี่น้องกิ๊กกี้กิ๊กเออที่เธอน้องบีนี่คนนี้พี่น้องเลยน้องบีมเอ้ย ai ha, ha. A yak nhang nem tu ha. A nhang ngam tu ha. Đi mơi, ai yak nhang luong ngam tu ha. A yak nhang. Đi nào, cho Chứng nhang. Hả? Chứng nhang. Chứng nhang. เมีถ่ายคลิปอยู่มาอู้แซมปลาลุง่นเห็นไฟนดีใจเะขิดทออน้องบีมจบวะคิดทอดจิบวลูกชายคอยนีนานึกใจเจินคอยนีน่โอ้ยโอยลูกเอ้ยบีมเอ้ยปลาลุงเมืองนกว่าปลาลุงคิดทอออายอย่นั้นู สำหรับคลิปนี้สน้องว่าขอลาก่อนเด้อจ้าบายบายลูกบายแน่บายไปลุงแน่ไปบาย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 ปลุงแน่บายไปลุงกันเลยบายบายน้องบีบบาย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 สำหรับคลิปนี้น้องบีบว่ขอลากันเด้อไปลุงเด้อบายบายบายแน่จุบละสบายดีขอขอบใจเด้อไปลุงเด้อบายกับปุเป็นอันนี้ สำหรับคลิปนี้สันน้ำก็ขอลาก,กันได้จ้านี่น้ำก็รักก็แซ่ต้องสันน้ำมาแซ่ไปเด้บายบายลูกบายก่อนบายก่อนบายบายบายเอ้ยน้องบีมเนี่ยรู้บายบายสบายดีเขาเข้าใจน้องบีมดื้อขนาดพี่น้องเลยพี่พาประกาศตายกับโค้กทุกัาแฟเลยจ้า